ฮัลโหล
วันนี้เราจะมาลองเป็น EP ศูนย์ของการพาเที่ยวบ้านเกิด <laughs> ไม่รู้ยังคิดชื่อไม่ได้
อ่านั่นแหละ
วันนี้นะเราก็มาอยู่ที่
ที่ไหน
Klongwan เป็นบ้านเกิดของเราสองคนเอง
ดูท้องฟ้า ช่วงนี้ก็ครึ้มๆเหมือนกรุงเทพเหมือนกัน
ซึ่ง วันนี้เราจะมีปาร์ตี้อะไรปาเช่เร็วๆบอกลุงดีเร็ว ปาร์ตี้ ชาบ
เอูอ
ปาร์ตี้ชาบูเราจะจัดที่ริมทะเลนั่นเองก็คือเราจะเตรียมสถานที่
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว dolly กันแป๊บนึง dolly
ฮ่า เช่หลุดเฟรม
อ่า
ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย
ตรงนั้น ตรงนั้นนะตรงนั้น
ตรงนี้นะ
ตรงนั้นตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้ชาบูกัน ตอนนี้เราไปซื้อของแล้ว
ใช่
ริมทะเล
อืม
บ้านของใครครับ บ้านของปาเช่เอง
บ้านของใคร บ้านของใคร
สวัสดีครับก่อนเร็ว
เดี๋ยวเพื่อในอนาคตตรงนี้จะเป็นบาร์ลับกำลัง
คิดอยู่ว่าจะทำได้ไหม
กับไม่กำลังยุยงเจ้าของบ้านให้ทำอยู่
ใช่ซึ่ง
ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ทำได้ทำได้ทำได้อะไรเดี๋ยวมาแล้วกันนะ
ตอนนี้บรรยากาศ ดีมากเลย เดี๋ยวไปชมวิวทะเลกันไหม
อ่ะ dolly ดูบรรยากาศ dolly
แล้วอีกแล้วเหรอ
dolly โอ
เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะโทนี่สตาร์กมาว่ะ
เคลียร์พื้นที่ก่อนปาเช่ช่วยลุงดินเคลียร์เนาะเป็นไง แฟนหลบหลานหน่อย หลานเดิน เด็กเดินสายไฟ เจ๊หันมายิ้มหน่อยอะไรนี้ทำอย่างนี้ เออเจออะไร
ผักออร์แกนิก
โห แตงอ่อน เจ้าของบ้านเขาเห็นหรือยังว่ามีแตงโม
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงมาแล้ว ว่าสิ
อย่าไปทานมากเดี๋ยวงอนตาย
ใช้เขียงอันเดียวกันด้วยนะจ๊ะ
อื้อหือไว
ใหญ่ปะ
เวลาสปินเยอะแล้วคูณเท่าไหร่
คูณร้อย
ว้าว ไม่ได้จริงเหรอ นั่นไง
เก่งมาก
อ่ะ จิ้มเลย
อร่อย
ลองกินดู
เข้าปากเลย กิมจิ
ผักกาด
เอาเลย เอาเลย
ชิม
เอาเลย อร่อย เออ
เคี้ยวก่อนดิ
เราเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน
เค็มๆ เปรี้ยวๆ ใช่ไหม
ลองลองเคี้ยวก่อน
ได้ไหม
ลองอีกคำหนึ่ง ครั้งแรกอาจจะไม่อร่อยกินใบใบนี่กินใบใบอันนั้นไม่เอาก็
ได้ไหม อันนี้อันนี้
เอ้ยเก่งเนี่ยอร่อย
จะบอกก็ไม่เอาอ่ะ
แล้วก็มีแต่ผักอะสิ เดี๋ยวกินกับหมู
ต้องกินกับหมูแล้วเดี๋ยวป้าจะสอนให้ดูกินยังไง เป็นไงมั่งมันรสชาติยังไงและครั้งแรก
อันนี้ต้องถ่ายเสร็จก่อน
ขนมเทียนนมเก่ง
อ๋อ
ระหว่างรอน้ำเดือด อือหือ
วิดีบรรยากาศดี
แต่
แต่ย้ายไหมไฟก็ไม่มี
ยุงเยอะ
ยุงก็มา
ทีหลังอะต้องซื้อไฟน้ำดวงหนึ่ง
ไม่ทีหลังต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่
ไฟอะ
รอบหน้าเริ่มสักสี่โมงเย็น อย่ามาเริ่มหกโมงอย่างงี้ไปไปเดี๋ยวขึ้นข้างบน
แต่ดูน้ำดิกำลังเดือดเลยอ่ะ
อืม
จุ่มหมูกินคือดีมาก
อ่ะ ฝึกจุ่มตะเกียบก่อน หมูยังไม่เสร็จ
แล้วเดี๋ยวดูที่นั่งทุกคนเตรียมอย่างดีเลยนะ ยกของมาทุกอย่างหมด หมด นั่งแล้ว เดเดินไฟจากในบ้านมาเรียบร้อย
ไปย้ายย้ายเถอะไป
ทีหลังที
หนึ่งสองสาม
ไปเถอะไปข้างบนเถอะ
ไปไหนคะ
ไปข้างบนเถอะยุงเยอะ
แล้วยกมาทำไม
แต่ยุงหาม
อ่ะเก็บใหม่
ไม่ใช่
นึกว่าจะทันแสง
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ
เก็บ
ย้าย
เก็บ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 เลิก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 ยายยาย
สรุปวันนี้สุกี้ริมทะเลของเรา feel camping ของเรา
หมด
ไปแล้ว ต้องย้าย ไปบอกพระอาทิตย์ให้ขึ้นก่อนได้ไหม ดูดิทุกคนก็ย้ายกันไป เหลือปลั๊กไฟ ลาก่อนนะ ทะเล เดี๋ยววันหลังเราจะมา <laughs> นั่งแคมปิ้งกันใหม่นะจ๊ะฮือฮือฮือ
เดิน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 
ดูดูมีมีมีดนตรีด้วยนะเว้ยดนตรีประกอบ
เก่งมาก นี่ ยิ่งโตแล้วก็ยิ่งเก่งนะเนี่ยเราเนี่ยหรือว่าตาหลวงมาเล่นหรือว่ายายลา มันต้องเล่นเกมใช่ปู
เพิ่มความหอม
ญี่ปุ่น
เดี๋ยวปุ้มได้ได้
เนี่ยเหรอ
อืม
ร้อนนะ
เอาให้ป้าเบลโอ้ยทำไมมันหดได้ด้วยอ่ะ
อืม
อ้าว
น้ำจิ้มมา
งอบ
เอาปะ
ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
อร่อยไหมครับ อร่อยเนอะ
เอาน้ำไหม่ใช่
ตำผักตำผัก
เอาน้ำปะ
ไหนอะคะไม่
อุ้ย
เอาไหม
เอาครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟักทอง
จ้างมา
แต่ปั๊มเหรอ
เขาสร้างนานแล้วไง
วันนี้ป้าเบลเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบสองคน
กันดูเหรอของของถูก
ริมทะเล ริมทะเล
ของเจลาก็ได้แล้วของแกเนี่ยเนี่ยเอาไอ้ถามใครก็ได้เนาะ
อืมกินข้าวเลย
นี่นี่ กินเนี่ยห่อห่อหมูห่อหน่อยแฟน
อ๋อหนูขี้ปากไม่ได้อะ
ห่อไม่มีมือพับทำอย่างนี้เลย
โอ้โหพอเช่ลองกินแบบลุงดินดิ
ไม่เอาฉันกินไม่ได้หนูไม่ใช่หมู
หนูไม่กินผักอะดิ
ไม่ใช่หมู
กินเนี่ย
ไหนลองหน่อยว่าเดี๋ยวลองกินผักให้ป้าดูดิหมับมับ
กินผักมั้งนะเราอะ
โอ้โห อร่อยไหมมาเช่หันมาบอกป้าดิ ยิ้มหน่อย อันน่า
อืมผักนิ่มๆเนี่ย
คลิปที่ถ่ายวันนี้เอาไปลงคลิป
และนี่ก็คือซุกี้ริมทะเลของเรา เป็นยังไงปอเช่
อืม
อืม
อร่อย ริมทะเลไหม ริมทะเลบ้านใคร
ขโมยหลานกิน
ซึ่งริมทะเลจริง ๆ นะ แต่มันแค่ผิดความคาดหมายไปจี๊ดนึง ความจริงเราต้องแบบว่านั่งตรงนู้น
ใช่ แต่ก็เปลี่ยนมานั่งตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ รอบหน้าเราจะเป็นแบบแคมปิ้ง เป็นแบบว่ามีจุดเทียน จุดไฟ ต้องถามเจ้าของบ้านก่อน โอเคไหมครับ โอเคบอม โอเคไหม
ดูก่อน
ดูก่อน
ถ้าเจ้าของบ้านไม่โอเคก็ไม่เป็นไร เราก็นั่งกินต่อไป โอเคนั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากกด กดอะไร
ไลค์
กด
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 สับสับ
subscribe
เย
ตะไคร้
ให้
่กดอะไรด้วย
กระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้งให้ใครให้ใครกับใคร ให้ป้าเบลกับใคร
ลุงดิ่ง
เย
ให้มองด้วยสิ
่
ด้วยครับเลยแบบนี้
เร็วให้ป้าเบลกับใคร
ลุงดิ่ง
ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
มัม
มีความเขินนิด
ไม่เอา
อ๋ออื
ๆมีความเขินอยู่
มันเส้นได้ไหม
ม